สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แอนแน่ๆกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูรุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆ เรามาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ หก สปีดเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า แรงบิดเลยนะคะ เรามาดูเริ่มต้นเลยกระจังหน้าค่ะ เป็น Ford นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ built-in ให้เลยนะคะ กันชนด้านล่างเป็น สอง สี two-tone ค่ะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ สลับกันกับสีบรอนซ์นะคะ ตัวลากจูงด้านล่างนะคะ มีทั้งสองห่วงเลยทีเดียวนะคะ และมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้านจ้า มาที่ไฟตัดหมอกนะคะ คลิปข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ สวยหรูหราดูดีมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าตัวสี่นะคะ ส่องสว่างมากๆในกลางคืนนะคะ แล้วก็แอนครอบนะคะ ไฟหน้าไฟให้เป็นสีดำด้านนะคะ มีคำว่า Ranger นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สวยมากๆ และไฟเลี้ยวตรงไฟตัวสีนะคะ ใหญ่มากๆนะเลยนะคะ จะมองเห็นได้ชัดเจนเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูซีรีส์ยางค่ะ ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ แม็กนะคะ ขอบอยู่ที่ ขอบเท่าไหร่ แม็กอยู่ที่ขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นลายดำขีบแดงนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แก้มข้างนะคะ จะมีคลิปข้างนะคะ เป็นสีเทากาไฟและมีคำว่าเทอร์โบค่ะ กระจกข้างเหมือนกัน เป็นสีเทากาไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ยาวออกมามากๆเลยนะคะ คันนี้แต่งออกมาดูดีและหล่อมากๆเลย ใส่กันสาดเพิ่มเติมไปนะคะ ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ มาในข้างค่ะ เป็นสองสี two-tone ค่ะ เป็นสีดำคลิปบรอนซ์นั่นเองนะคะ ส่วน roll bar ด้านหลังนะคะ เป็นสีเทากาไฟสลับกันกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เวลาจับใช้งานนะคะ สามารถเหยียบเป็นเหยียบขึ้นหยิบของได้เลยนะคะ ส่วนฝาท้ายค่ะ จะมีคำว่า Wildtrak นะคะ เป็นสีดำนะคะ อะคริลิกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ และมีสปอยเลอร์นะคะ ตัวนูนสวยมากๆ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ฝาท้ายด้วย แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ อยู่ใต้โลโก้ของ Ford เขาเลย ส่วนกันชนนะคะ เป็นสองสี two-tone ค่ะ สีดำสลับกันกับสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ คันนี้มีแอร์หลังด้วยนะคะ มีทั้งปรับกระจกไฟฟ้าและพับไฟฟ้าค่ะ มาที่แผงแอร์ค่ะ แผงแอร์นะคะ ด้านข้างของเขานะคะ คลิปสีดำนะคะ ดำเงานะคะ แล้วก็มีครอบข้างตรงนี้ค่ะ เป็นสีเทากาไฟสวยมากๆเลย ดูหรูหรามากๆเลยนะคะ แล้วก็มาที่เบาะให้หน่อยค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ พวงมาลัย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลย มี cruise control วางสายและรับสายและมี push start ด้วย ส่วนหน้าจอของเขานะคะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ หน้าจอของฝั่งของคนขับนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าจอคอนโซลตรงกลางอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และสามารถวางมือถือสายชาร์จแป้นชาร์จได้ด้วย มีสาย ยู เอส บี นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้าด้วย ลูกค้าสนใจ Next Gen Wildtrak นะคะ แต่งหล่อๆยกสูงขนาดนี้นะคะ โทรติดต่อแอนเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านน้องเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ